ยกย่องแม้เป็นน้อยแต่สมบูรณ์แบบ สมบัติมหาศาลคุณหรีด รพีพรรณ ครอง หนึ่งร้อย ล้านต่ออดีตนายกคนที่ สิบเจ็ด แก่แค่ไหนก็ยังมีไฟอยู่ รักครั้งใหม่ของบรรดาคู่รักคนดังที่ต้องปกปิดแอบซ่อนเอาไว้ เพราะไม่รู้จะอธิบายต่อสังคมอย่างไร กลายเป็นเรื่องยากที่หลายคู่พูดไม่ออก จึงคบแบบแอบซ่อนสบายใจกว่าเยอะ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเรื่องราวความรักครั้งเก่าที่กลายเป็นอดีตไปแล้ว เปรียบเสมือนก้างขวางคอทิ่มแทงให้เจ็บอยู่เนืองๆ ไม่รู้ต้องชักแม่น้ำกี่สายมาเล่า คนถึงจะเข้าใจว่าความรักครั้งนั้นมันจบลงไปแล้ว หากเป็นสามัญชนคนธรรมดาไม่มีหน้ามีตาในสังคม จากควงใครสักกี่คนคงไม่กลายเป็นประเด็นใหญ่ให้ใครได้จับจ้อง หากแต่ว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ เกิดเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม มันก็ต้องโดนขุดคุยนำเสนอข่าวอยู่ร่ำไป เหตุนี้เองหนุ่มคนดังรุ่นใหญ่ใจกล้าหลายราย เลือกที่จะประกาศตัวเปิดเผยให้สังคมรับรู้กันไปเลย จะได้ไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆ หรือแต่งเรื่องโกหกจนผิดศีลหนักเข้าไปอีก ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นได้ก็ไม่เห็นจะแปลก ตำนานความรักของนักการเมืองที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ ถึงแม้วันนี้พลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรีจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ความรักครั้งสุดท้ายกับจิ้งหรีด หรือรพีพรรณเหลืองอร่ามรัตน์ยังอยู่ในภาพความทรงจำของใครหลายๆคน และถึงแม้ที่ผ่านมาพลเอกชาติชายชุนหวันจะไม่ได้หย่าขาดกับคุณหญิงบุญเรือนชุนหวันอย่างเป็นทางการ แต่สังคมแวดวงนักการเมืองไฮโซก็ทราบกันดีว่าความสัมพันธ์ของท่านกับคุณจิ้งหรีดสนิทสนมชิดใกล้ไม่ธรรมดา นาชาติเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพ่อก็ได้ เพราะเป็นคนสอนตั้งแต่มารยาทการกินข้าวบนโต๊ะอาหาร สมัยก่อนหยิบอะไรเป็น โดยท่านเป็นนักการทูต ท่านก็สอนว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม จำคำพูดผมไว้ ฝรั่งมาใช้คุณก็ให้ใช้ไป แต่คุณต้องคิดว่ามันเอาเงินมาลงทุนแล้ว มันเอาของเรากลับไปได้ไหม ถ้ามันเอาของเรากลับไปได้คุณอย่าไปยุ่งกับมัน ท่านจึงแนะนำให้หรีดเป็นที่ปรึกษาฝรั่งเยอะๆ ยังไงคนไทยก็ต้องเรียนรู้ แล้วมันยังต้องเอาลูกเมียมากินอยู่ที่นี่ มาลงทุนที่นี่ นี่เป็นคำสอนของนาชาติ คำสอนเรื่องทูตก็สอน ที่ว่าให้ทูตเป็นเพื่อน เพราะทูตคือลำโพงที่ดีที่สุด ทั้งนี้ความสัมพันธ์ของพลเอกชาติชายจะคอยดูแล ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และที่สำคัญ คุณจิ้งหรีดยังมีความสัมพันธ์อันดีกับคุณหญิงบุญเรือนชุนหวันอีกด้วย เรียกว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงคนสนิทคนสุดท้ายที่ได้ดูแลอดีตนายกคนที่ สิบเจ็ด จนถึงวันสุดท้าย อีกทั้งยังได้ครอบครองสมบัติมหาศาล และยังถูกยกย่องในฐานะหญิงคนสนิทที่สุดแสนจะเพียบพร้อมอีกด้วยค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่ง และมีคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆ